โรงเรียนมัธยมตลาดใหญ่วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ปัจจุบันปีการศึกษา 2566 มีจำนวน 6 ห้องเรียน นักเรียนจำนวน 155 คน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 15 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายบรรพต จันดาเสือ การดำเนินงานตามโครงการทักษะการคิดขั้นสูง สู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน ตามจุดเน้น อาชีวนวัตวิถี โมดูลที่ 6 นวัตกรรมเพื่อชุมชนสู่อาชีพ ตามแนวทาง OECD โดยสถานศึกษาได้พัฒนาสู่หัวข้อ การสร้างนวัตกรรมนำปัญญา สู่วิถีประชา อาชีวนวัตวิถีอย่างยั่งยืน นวัตกรรมหุ่นยนต์ตะไคร้ไล่ยุง สถานศึกษามีการจัดทำหน่วยบูรณาการ OECD ที่เน้นสร้างทักษะ ความคิดสร้างสรรค์ และการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณ ซึ่งดำเนินการผ่าน 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ และกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ในชั่วโมงชุมนุมจำนวนทั้งหมด 10 ชั่วโมง โดยมี 6 ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ 1 การประเมินทักษะการคิดของนักเรียนในชั่วโมงที่ 1 นักเรียนทำกิจกรรม Divergent Thinking เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้ของนักเรียน ครูให้นักเรียนเดินสำรวจบริบทของชุมชน จากนั้นร่วมกันระดมความคิด เขียนสิ่งที่ตนเองพบเห็นจากการเดินสำรวจชุมชน ในกิจกรรมที่ 1 การระดมความคิดสู่วิถีชุมชน Divergent Thinking ขั้นที่ 2 การคิดประเด็นการเรียนรู้จากแรงบันดาลใจในชั่วโมงที่ 2 ถึงชั่วโมงที่ 3 ครูตั้งคำถามกับนักเรียนว่าชุมชนกับโรงเรียนของเรามีความสัมพันธ์กันอย่างไร และทำกิจกรรม Convergent Thinking นักเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน จากนั้นนำชิ้นงานของกิจกรรมที่ 1 มาร่วมระดมความคิด เชื่อมโยงไปสู่กิจกรรมที่ 2 ร้อยเรียงความคิด วิถีชีวิตสู่นวัตกรรม โดยเข้าสู่กระบวนการ Frost Connection นักเรียนนำความคิดเชื่อมโยงจากการทำกิจกรรมที่ 2 มาใช้ในกิจกรรมที่ 3 รวมพลังความคิดเนรมิตก่อเกิดนวัตกรรม โดยเลือกวัสดุที่กลุ่มสนใจ 1 ชิ้น เพื่อนำมาวิเคราะห์ในกระบวนการ Scamper จากนั้นนำประเด็นที่สนใจจากกิจกรรมที่ 3 มาใช้ในกิจกรรมที่ 4 นวัตกรรมนำความคิด MT Kids สู่ชุมชน ด้วยกระบวนการ Fila Mapping ขั้นที่ 3 มีการร่วมมือการเขียนแผนระหว่างครูกับนักเรียนในชั่วโมงที่ 4 ครูร่วมกันปรึกษาหารือ และเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคนิค Learning Curve Design ได้แก่ Intro Stimulate Learn Conclusion และ Apply ขั้นที่ 4 การจัดการเรียนรู้ ในชั่วโมงที่ 5 ถึงชั่วโมงที่ 8 นักเรียนสำรวจพื้นที่ป่ารอบโรงเรียนและชุมชนอีกครั้ง จากนั้นคิดนวัตกรรมที่จะสร้าง โดยนักเรียนพบว่าชุมชนมีตะไคร้หอมจำนวนมาก ประกอบกับปัญหายุงในสถานศึกษามีมากเช่นกัน เนื่องจากอาคารเรียนติดกับพื้นที่อุทยาน จึงได้ข้อสรุปว่าจะทำหุ่นยนต์ตะไคร้ที่สามารถตั้งเวลาพ่นสเปรย์ไล่ยุงได้ หลังจากนั้นนักเรียนได้ประชุม วางแผน พร้อมทั้งเตรียมวัสดุ อุปกรณ์ โดยการได้รับคำแนะนำจาก Facilitators ที่จะดูแลแต่ละประเด็นตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ ขั้นที่ 5 ผู้เรียนประเมินตนเอง ในชั่วโมงที่ 9 ครูให้นักเรียนประเมิน Spidergram จากนั้นให้นักเรียนรวมกลุ่ม และนำกราฟใยแมงมุมมารวมกัน โดยร่วมกันสะท้อนผลการประเมินของแต่ละคน รับฟังความคิดเห็นของกันและกัน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาในแต่ละด้านต่อไป ขั้นที่ 6 เป็นการเน้นย้ำ ซ้ำทวน ชวนคิดต่อยอด ในชั่วโมงที่ 10 ครูใช้คำถามเพื่อกระตุ้นความคิดของนักเรียนว่า นวัตกรรมที่เกิดขึ้นมีข้อดีข้อเสียอย่างไร และควรปรับปรุงอย่างไร นวัตกรรมที่เกิดขึ้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ และพัฒนาต่อยอดในด้านใดได้อีกบ้าง นักเรียนร่วมกันสะท้อนผลและอภิปรายผลของนวัตกรรมที่เกิดขึ้น